สวัสดีครับ แฟนคลับช่อง FC in Love Official ทุกทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่อง FC in Love ด้วยนะครับ
เออ
บ้านนี้ว่าเจ้าของมาอีกแค่รุ่นผู้เอิญยังได้เอาบ่ฝาก
เอาย้ายเปิดให้
อุ้ยมึงหูหนวกแค่เธอบอกมัน
น้ำสิหมดแล้วเตย
โอ้ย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 
ว่ากันนี่
สิกินให้สิกัด นะ
กินไหมลูกกินกินอย่ากัดอย่ากัดเอาควายอย่ากัด
เอ้ ย
แล้วเป็นเงินแบบเตอร์ไปเต้หูเพิ่น
เอาควายอย่ากัดลูก คัดเขียวเลยเนาะ เจ็บไหม น้องเจ็บนี่น้องเจ็บ
กูบ่กล้าไปเอาเงินให้เลย
เจ็บไหม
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 เออ
<laughs> พี่พลอยพูดเจ็บไหม
เจ็บไหม เจ็บไหม
น็อต น็อต
นี่ไงดีนี่ไงดีก็บ่หูจักออกมา
ฮะ
แบบนี้กูบอกให้เอาออกมา
จ้าระวังอยู่ค่ะ
นี่ดีก็บ่หูจักที่พูดแต่ว่าอยู่หัน
ขอบคุณค่ะ
มันอ่อนไหมจ้ามันอ่อนบ่แข็ง
บัดได้ที่พูดมา
จ้าหลอดอ่อนๆนี่เป็นอย่างอ่อน อย่างอ่อนค่ะ
นั่งลงนั่งลง นั่งลงเออนั่งลง นั่ง
ไม่พลาดสายตาจ้าเพราะว่า
เออนั่งเออนั่ง
รักน้องพลอยมากๆ
นั่ง นั่งนั่ง นั่งนั่ง
รักน้องเพชรน้องพลอยมากไม่ให้พลาดสายตานะคะ
นั่ง นั่ง นั่งเอาเอาสิมาย่านนั่งกันได้ปะเนี่ยเอาเอาเอา
ไปไหนก็อยู่ด้วย เอาพลอยมานะ
สาวชุดแดง
โอ้ย
กินข้าวแล้วค่ะ กินแต่เช้าเลยค่ะ
เออนั่งน้ำกันนั่งน้ำกันนั่งน้ำกัน
เรื่องที่แจกเขาเราอย่างนั้น
นั่งน้ำกันนั่งน้ำกัน
นั่งพูดเราเพียงสิลูก โอ้ยสิรักของนางอ่ะนี่แม่เอ้ยเมืองย้ายตัวนาง เอานาง
แต่น้องเพชรไหนให้เอ็นนั่งก้อนให้เอ็นนั่งก้อนนี่ล่ะนั่งแล้วนี่ล่ะนั่ง
ไอ้พ่อนางก่อน แม่นางน้ำ
เอ็นนั่งนั่ง
อ่ะ อ่ะคนหนึ่งนั่งฝานี่อ่ะ
เอ้น้องเพชรนั่งนี่นั่งเพชรนั่งนี่
มา
อ่ะนั่งคนละฝาลูก
อย่านั่งนี่เอา
เอา
เออนั่งเออ
เอา นานเอ้ยเอาตีนี่ตีก่อน เอาตีก่อน เอาก่อนตี เอาตี เอาตี
สวัสดีค่ะ
เอา
ที่นี่เฮ็ดแฮง
ได้ อะไรมาใส่มาใส่
ยายแตนอาบน้ำเพิ่งเสร็จค่ะ คุณยายเพิ่งว่างค่ะ
เออ เอา เอา
<laughs> เออ
ตีตีตี
นี่กินพุ กินข้าวกบนึงนี่ กินข้าวกบนึง กูบอกให้บอกมาได้
เรียกตาจ๋า
จ้าจ้า
จ้า
อืม
ขา
เออ
เออตา
ตา
ตาตาบ๊ายบาย
<laughs>
โอ้มามาเออมามามา
ตาจ๋ามามา เออ
เออ เออมา
ตาจ๋า
มา
แล้วขอกว่ามันบ่มี
จ๋ามา
ว่ามันมีแต่หมากเนาะ
จ๋า
เขาก็ว่ามีแต่เก็บคูนเนาะ เขาก็เอามาแต่เก็บคูน
จ๋า
คือกันเนี่ย
อะไรหลายอันเนี่ย
มันดีคือกัน
อืม <laughs> ตาจ๋า
ตาจ๋า
มันว่าอยู่ในอันแดง
เออจ๋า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 
ในแดงมันก็เป็น หลอด เห็นไหม
จ๋าจ๋าจ๋า
เขาก็เปิดเบิ่งอยู่เด้
ถามหายายอยู่เลยว่ายายอาบน้ำอยู่ค่ะ
อาบ ไม่ตามปลูกป่ะ
ว่ามันจะมีอยู่สามกระปุก
จ๋าจ๋าจ๋า
สามกระปุก นั่นมันก็ว่ามันเป็นอหย่างว่ามันเป็นซี
จ๋าจ๋าจ๋า จ๋าจ๋าจ๋า
เพราะอะไร นะ
หมาลูกหมาเออ จ๋า
ไม่ยังลูก
จ๋า
ไม่ยัง
ใช้ตาไปใช้ลูกตาไปใช้
มีความสุขทุกเช้าค่ะ
ตา
อารมณ์ดี
ตา
ไปกับตาจ้า
ตาจ๋า ตาจ๋า
เป็นเด็กน้อยอารมณ์ดีค่ะ
ตาจ๋าอยู่ไหน ตาจ๋า นี่อย่ากัดอย่ากัด
ตาจ๋า
เอาไปอย่ากัดเสือ อันเขียวเลยบอกกัดอันกัดอีกไปสู
จ้า อันนี้เดี๋ยวเอาสิ มาน้องเพชรเอามาให้ยายนะลูกมา เพชรมาให้ยายหน่อย
มัดผมจุกค่ะมัดผมจุก
จ้า ขอบคุณค่ะ
อืม
ไม่รู้ว่าจะดูหรือเปล่าเด้อ
เดินเชิญเดินเชิญไป
เออเดี๋ยว
จ้า มาอย่าลงมาสิ
เอามาหย่อนใส่
เอ๋
เอาแล้ว
อะไรค่ะคนสวย โนโนโนค่ะอย่ามือออกไม่ได้นะลูก ไปไปตีกลองตีกลองตีกลองค่ะตีกลอง
ออกหมดเลยเอาอาเต้นแล้ว ไม่ลั่นเลยไม่ลั่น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 เลย ออกได้ก็ลูกอ่ะ
ขาออกก็ได้
มาลูกกูบาท
เดี๋ยวนั่ง
มา ติงมาลิงติง ติงติงติง
ตาจับดีๆนะจิบุญดีๆนะจิบุญ
ใช่ไหม
ลำละระบำชาวเกาะ ไอ้น้ำสนุกใจ ลังไหล น้ำลังไหล หาดทรายดัง พกหาดทราย
คือเป็นตามวนเถอะจ้า
วันตัวพวกมันติดตามไปเลยค่ะ อันนี้ยังเนี่ยอันนี้นางเอกน้อย อันนี้แดนเซอร์น้อย
เออ
อันนี้แม่พญา เป็นพ่อพญาว่ะ
พ่อพญาไอ้คุณพ่อพญา
พ่อพญาเห็นงานอยู่ จ้าพ่อพญา
ญา
ตั้งกองคือ อ้าวตั้งวงคืน
จ้า <laughs> ตายให้กัน
มันไว้พูดหันไปว่าหนูพูดอันทุกวัน พูดได้เลย
จ้า คนวอย
แยกสังกะสีทั้งพูดคอนไว้พูด
จ้า แดนเซอร์ทั้งพี่จ้า
บันเอา มาบันเอาเพลงไหนเพลงไหนขอมา แป๊บแป๊บแป๊บ
เพชรพลอยบันเทิงศิลป์มาสนะ
แป๊บแป๊บ ได้เวลา ประจำมาเต็มหน้าบ้านไอ้บอกมาเต็มยานเจ้าบอกมาเต็ม ลองไปแน่ โอ้ยกล่องไม่นี่ก็ได้กล่องไม่นี่
ฟังไม่นี่ลูกฟังไม่นี่ อันนี้
แนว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 
แฟนคลับว่าแฟนคลับกับมวลน้ำ
เด้อดังเด้อเด้อดังเด้อตึงตึงว้า
เออ ขอบคุณดาวค่ะ ขอบคุณดาว10 ดวงค่ะ
ติงละเลงเด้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 ง ว้า
เป็นบ้าน ขอบคุณดาวค่ะ200กว่าดวงแล้วค่ะ
อันกันยุ่งกันไปหน่อยกับยุ่งสิแหละ
จ้ะ
ไม่ใช่แหลมมันเลี้ยงนี่อายกับเพียน อาดกับแอนมันก็เลี้ยงใส่กันเท่านี้แหละบานี่ไม่ยี่แหลมเมิดหมอจังหวัดจักหวย เออกับกระมังนี่อายมันยากตาย
ใส่นี่
นี่แหละ บานี่
หลานน่ารักค่ะ
นี่อันเป็นผู้ตีหมอไม่ใช่แหลมผู้ป้อนเข่า วันนี้อายคอกันก็โค้งเลยนี่ เก็บกินกระเพาะมันยาก
แล้วได้เร็วเร็วเร็ว
ทั้งแถวอีกแล้ว
ท่าน
เพิ่นว่าเอ็นดูยายหนูเอ็นดูยายหนูนั่งดูหลานแล้วนั่งยิ้มไปด้วย
ขาแขว
วันน่าจะน้อยเขียวกับฮัก
ขาถูก ดิ้งดิ้งดิ้งเอานางเอกหน่อยรายงานตัวกัน สวัสดีค่ะ เนาะหนูชื่อน้องพลอยปุริสายค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
น้องเพชรน้องเพชรปุริสายเอาอยู่ในหันเอาไว้เอาไปซักเอาดิมันอยู่น้ำยาเอาใส่ในถุงไว้
น้องไปยี่หวานก่อน
อยู่น้ำยาถูพื้น
เอินเราย้าย
เดี๋ยวไปซักบ้านเอา ดิ้ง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 
บายบายย้ายแล้ว
ใส่ใส่ใส่ ลูกอ่ะใส่ใส่ใส่ไปยังไปเลยไปเลยไป เอากับแม่มา
ขอบคุณดาวค่ะ ที่ส่งให้น้องเพชรน้องพลอยค่ะ
จ้า
อันนี้มันบานขนมนี่
อ๋อนี่จะนมนี่จะนมมีแต่ขนมไม่ด่าไหม เอ๊ะขนมไม่ด่าไหม อาจจะนมอยู่นี่
มันเบาเป็นนี่นั่น
อาจารย์ จ้า จ้า นั่งนั่งเอาเขานั่งเขานั่งนี่แต่นั่งนี่นั่งนี่นั่งนี่
บ๊ายบายทุกวันค่ะ คุณยายข้างบ้าน
นี่
ทูยู ทูยู
แม่มาบ่
จ้าน้องเด็กน่ารักค่ะบ๊ายบายกับทุกคนค่ะ
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
ชูชู อายุก่อนชู
เดินนางเดินเดินนางเดินเดินนางเดินปั๊มปั๊ม เฮ้ยจับเอาหอมหน่อยหอมหน่อยหอมหน่อย เอ้ยหอมหน่อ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 ย ว้าวเละตุ่มเป๊ะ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 ตุ่มเป๊ะตุ่มเป๊ะตุ่มเป๊ะเละตุ่มเป๊ะเละตุ่มเป๊ะตุ่มเป๊ะตุ่มเป๊ะเละตุ่มเป๊ะเละตุ่มเป๊ะเละตุ่มเป๊ะ เละตุ่มเป๊ะก็เป็นเพลงว่ะ เอาไหมเละตุ่มเป๊ะเละตุ่มเป๊ะเละตุ่มเป๊ะ เละตุ่มเป๊ะเละตุ่มเป๊ะแล้วก็เละตุ่มเป๊ะเละตุ่มเป๊ะแล้วก็เละตุ่มเป๊ะเป๊ะ โต๊ะติ่งติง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 
โอ้ยปากแม่ลูกปากแม่
ทำป้าแตนป้าแตน
ช็อกโกแลตเป็นที่แหละโต๊ะติ่งติงโต๊ะติ่งติงจะให้เขากินกินเลย เขากินเขากินแล้วจะเอากระดาษเปียกเช็ดเอา เด้อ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 นางเด้อ
ขอบคุณดาวค่ะ
นี่แม่ลูกของน้องควายแม่ เอาไว้
ไอ้ไอ้
จ้าจ้า
ไอ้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 จ้าไอ้ไอ้
จ้า จ้าก่อนจ้าสวยๆจ้าสวยๆเออจ้า
จ้า
น้องให้ปะดิเอ
โอ้ยแบ่งขนมกันค่ะ
เก่งจังเลยเก่งจังเลยอันนี้ให้ยายนางนะลูกให้ยายนาง
อันนี้กินอันมุนๆนี่สิ
จ้า
จ้าโอ้ยพี่พลอยเอาขนมให้ยายนาง
จ้า
ยายกินอยู่นี่ตีนี่ ฮะ โอ้ยกินจังไหนดิแม่
เนี่ยตะลองเข่าอันนี้เขาก็ถอดแต่เขาใส่ เขาแบบ
คูเลยไม่ไหน
นุ่ม
หลายหลาย
ไม่รถบ่
หลายหลายไม่ใช่วัฒนะติลูก
ขอบคุณที่ส่งดาวให้น้องเพชรน้องพลอยค่ะ
คนนี้เปลี่ยนสมัยคนนั้นด้วย
คนนี้เป็นอะไรคนนี้เป็นอะไรนี่ดูปากคนนี้สิ ดูปากสินี่
อ่า
น้องพลอย
ขอบคุณค่ะก่อนเร็ว
จ๋ายังน้องพลอย
จ๋า
น้องเพชร น้องเพชร
เนี่ย
โอเคได้แล้ว
โอเค เออ
น้องเพชร
จ๋า
จ๋า จ๋า น้องพลอย น้องพลอยจ๋า น้องพลอยจ๋า หอมหอมเดียวหอมเดียว อันนี้โอ้อะไรคะอะไรคะ
สำเร็จค่ะสำเร็จค่ะขอบคุณที่คนที่ส่งดาวให้นะคะ โอ้ยพี่น้องหอมกันแล้วค่ะ
โอ้ยมาเปลี่ยนให้กัน
นั่งลงสิคะ
เอาหอมหอมหอมก่อนหอมก่อน เอ้ย
ยายพูดหลานก็มีความสุขค่ะ สนุกไปด้วยกันค่ะ มักเสียงหัวแม่แตนจ้าหัวหลายๆจ้า
แม่แตนเบาเบาเบามักเบามักเบา
แอลดำ ดิงละดิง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 ละดิงรู้เลยว่าจังหวะสิเดินนั่งเร็วเตรียมขาไว้แล้ว
ใครส่งดาวมาเห็นทุกดวงค่ะเห็นทุกคนค่ะ
เด้อดังเด้อเด้อดังเด้อเด้อดังเด้อตึมตึมเว้ย ดิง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 
น้องเพชรน้องพลอยขอบคุณค่ะ
เอาเพลงไหนอีกเอาเพลงไหนอีกนะ ทำลาลาบัมชาวเกาะ ไทยลาลาสนอจับใจเอาพรด้วยสายน้ำละลังไหล สายน้ำละลังไหลกระทบหาดทรายดัง กระทบหาดทรายดัง แมวร้องยังไงแมวอ่ะ โอ้ยแมวเถอะกับแมวแมว
จ้ายายทวดก็นั่งดูค่ะ
มามาก็ขนมขนม
เมลอนหน่อยค่ะ
เป็ดร้องยังไงเป็ด ว้ายเก็บเป็ดที่หลังห้องไหนเป็ดเด็ก
กากาจ้ะ
เออ
กากกา
เป็ดยายวึงห้องยังไง เป็ดยายวึงไหม ห้องได้หรอ เออเป็ดได้วึงว่ะ เป็ดเทาไหมลูกเป็ดเทาไหม โอ้ยขายายอีกต่างหากว้าย
สวัสดีค่ะ สวัสดีคนเข้ามาใหม่
โอ้ยอย่ามาท้ากันโอ้ยขอร้องขอร้องไรดอก เมืองมาดิเมืองยายคะ อ่านอ่านนานนาน
สบายดีค่ะ
ได้เพลงอยู่เต้นแล้วเดี๋ยวนางร้องเพลง
เพลงอะไร ร้องเพลงอะไรคะ คุณยายร้องเพลงไม่เป็น
โอ้คนนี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 ้เพลงนี่ข้างหลัง พูดเอาเต้นเมลอนเมลอนเมลอนเลย
เฮ้
เมลอนเมลอน
เมลอน
เมลอนแล้วค่ะเมลอน
เมลอนเมลอนเลยเมลอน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 เลย เอ้ย
เมลอนลมค่ะเมลอนลมค่ะเมลอนลม
เมลอน เนี่ย เมลอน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 ดิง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 
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เอาอีกดิ เอาอีกไหมวะ
นั่น